แบบนี้
แต่ว่าไปถึงที่ ทำไมเขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยว ป้อก ป้อกครับ
มันมีไม้ที่เคาะอะไรลูก แบบนี้
อ๋อเขาเลยเรียกก๋วยเตี๋ยว ป้อก ป้อกครับ
เป็น
ก็
มันเป็นสัญญาณเรียกลูกค้า ลูกค้าได้ยินก็รู้ว่าป๊อกป๊อกมาก็ออกมาครับ แต่ก่อนก็ทำไร่ทำนานี่แหละลูก
เปลี่ยนมาขายก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้เริ่มจากไหน
เริ่มจากมันทำไร่นามัน ไม่ได้กำไรแล้วลูกก็เลยเปลี่ยนมาเป็นพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยว
ขายก๋วยเตี๋ยวเลย ในร้านเรานี่ มีเมนูอะไรบ้างครับ
มีไก่อย่างเดียวไก่มะระอย่างเดียวลูกลุงขายประมาณ10 กว่าปีได้แล้วมั้งลูก10 กว่าปีได้แล้ว
เคล็ดลับความอร่อยของลุงคืออะไร
คือเราเรียก วัตถุดิบคือที่ดีแล้วลูก วัตถุดิบ ไก่ชั้นดี ไก่ เกรดเอเกรดนี่นะลูก ผักก็ ผักเกรด ดีเป็นเส้นเส้นก็เกรดดีลูก
คือเลือกใช้วัตถุดิบที่ดี
ครับวัตถุดิบที่ดี ราคา ก็ พอกินครับผม <laughs> ไม่แพง
ยอดขายสูงสุดที่เคยได้นะครับ
ถ้าขายหมด ก็ประมาณ 3,000 กว่าบาทแล้ว
3,000ขึ้นไป
ครับ
ก่อนกับหลังโควิดนี้ ยอดขาย
ลดลงไม่เยอะหรอก
ลดลง
จาก 3,500 ใช่ไหม ลดลงก็ 2,800 2,000 3,000 นี่แหละ
แต่ก็ยัง
แต่ว่า
อยู่ใน
อยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับครับ
เกณฑ์ที่รับได้อยู่
ถึงบ่ายโมงก็หมดแล้ว